Is a charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. Are the rest of you so content?
ก็ต้องกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผม Baskung Gamer เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว mod AutoTorch นะครับ โอเค มันเหมาะกับพวกเซิร์ฟเวอร์ Let's Play มากครับ mod นี้ วันนี้ก็ไปอย่างไวนะครับ fail มาสองแล้วสองคลิปแล้ว กูทำ fail ไปได้ไงก็ไม่รู้ โอเคครับ ก็โหลดมาก็ คุณจะเห็นโหลดพอเข้าเกม คุณลง mod เสร็จคุณเข้าเกมมันจะมีคำว่า Dead Ricardo เนี่ยฮะคุณกดไป ให้มันเป็นติ๊กถูก แล้วทีนี้คุณลองเดินดูครับ torch มันจะวางเองนะครับ มันมาจากไหนไม่รู้ครับ คือเราไม่ต้องมี torch มันก็วางฮะไม่เกี่ยวกับ torch นี่ฮะ ไม่เกี่ยวกับ torch ในมือครับ แล้วมันสามารถช่วยคุณปั๊มได้นะฮะพอคุณเลิกใช้คุณกดติ๊กถูกให้มันออกไป เห็นไหมฮะ ปั๊มได้จริงๆด้วยฮะ สำหรับลิงก์ก็อยู่ใต้ description นะครับ ส่วนวิธีลงเดี๋ยวผมจะสอนเลยดีฟ้า สักครู่นะครับ โอเค อุปกรณ์ที่คุณต้องมีคือ แอป File Explorer นะครับ โอเค เข้าไป พอโหลดมาแล้วมันจะเป็นลิงก์ zip นะครับ เป็นเหมือนหนังสืออะซับทับกันนะมีสีแดง สีฟ้า สีเขียว อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะให้ดูมันเป็นไง File Explorer ผมช้าหน่อยนะครับไม่ต้องถาม โอเค ดาวน์โหลด ไฟล์ชื่อไฟล์ mod มันชื่อว่า 292 torch automatic นะครับ ชื่อตัวนี้ AutoTorch นั้นไม่เกี่ยวครับ มันเป็น mod ที่ยากมาก ผมเลยไม่อยากจะรีวิว มารีวิว mod เมื่อกี้ก่อน นี่ฮะ พอคุณก็กดติ๊กถูกไปนะครับ แล้วคุณก็จุดจุดสามอันนี้ แล้วกดคำว่าแตกไฟล์ไปที่ คุณจะกดอันที่สองกับอันที่หนึ่งก็ได้นะครับ อันที่สามไม่ต้องไปกดนะครับ อันที่หนึ่งกับอันที่สองแต่ผมจะเลือกอันที่หนึ่งดีฟ้าฮะ แล้วก็กดตกลงไป พอเสร็จแล้วมันจะมาเป็นไฟล์ สีเหลืองนี่ครับ อ้าวอ๋ออยู่ข้างบนนะนี่ฮะ ไฟล์รูปคำว่า AA เนี่ยฮะ เข้าไปBlockLauncher ไปสอนลงต่อฮะ สักครู่นะครับ BlockLauncher ที่จะแพ็กมันช้าครับโอเค เข้าไปที่มัน gmod pe script นะครับ โอเค ใครบางคนที่เกิดยังไม่เคยลง mod เลย ซึ่งจะลง mod เป็นครั้งแรกก็ข้างบนมันจะกดปิด มันจะปิดอยู่ให้คุณเปิดเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็คุณกด import นะครับ import แล้วก็ local storage แล้วก็คำว่า download นะ แล้วมันก็จะเป็นไฟล์สีเขียวงี้ฮะ แล้วแต่ว่าไฟล์มันจะชื่อว่า 292 torch automatic นะครับ โอเค ไฟล์เป็นสีเขียวแล้วคุณก็กดไป ส่วนผมก็ลงแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ถ้ามี mod อะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีก ก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. I heard it's your birthday. Grab a drink if you're thirsty. I can see that you need a OG.